AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ขอบคุณครับผม ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านอาจารย์ชลอด้วย ท่านเป็นอาจารย์และคัมภีร์กุ้งกุลาดำไทยมือหนึ่งนะฮะวันนี้เดี๋ยวต้องฝากอาจารย์คอมเมนต์ด้วย ผมส่งสไลด์ชุดนี้ให้อาจารย์ชลอไปด้วยนะครับ ผมเอง วันนี้ต้องถือว่าขอบคุณทีมผู้จัดนะครับ ทางชมรมที่ให้โอกาสกุ้งกุลาดำได้มาเติมเต็ม ในงานนี้ให้ครบนะครับ มีก้ามกรามแล้ว มีกุ้งขาวแล้ว กุ้งกุลาดำก็คือหนึ่งในกุ้งทะเลนะฮะเราเลี้ยงกุ้งขาวจะเลี้ยงกุ้งดำก็ได้ จะเลี้ยงกุ้งดำกลับไปเลี้ยงกุ้งขาวก็ได้เป็นกลุ่มในกุ้งทะเลเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ผมจะต้องนำมาสรุป ในเวทีนี้นะครับ และอีกหลายเวทีก็คือในฐานะผมเป็นประธานคลัสเตอร์นะครับ ดูภาพรวมอยู่นะครับ เราประสานทั้ง ผู้เพาะฟักนะครับทั้งห้องเย็น ทั้งกรมประมง ทั้งผู้ซื้อซึ่งเป็นทั้ง packing house นะและตัวห้องเย็นกุ้งต้ม และผมเองก็เป็นหนึ่งใน ผู้ขายในตลาดในประเทศนะครับทำแบรนด์เองนะเป็นผู้เลี้ยงเอง นะมีเลี้ยงกุ้งดำอยู่ครอบหนึ่งก็100 กว่าตันนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดพังงาภูเก็ตในนาม IT Farm ผมเปิด ส่วนของตลาดในประเทศนะทำแบรนด์เองภูเก็ต Green Shrimp นะครับ แล้วก็มีแบรนด์ ที่ชื่อว่า Sweet Tiger นะครับนั่นคือแบรนด์กุ้งกุลาดำภูเก็ตที่ไปขายอยู่ในตลาดใน กรุงเทพปริมณฑลนะและในออนไลน์ทั้งหมดนะครับ หัวข้อวันนี้ที่ได้รับ พี่เล็กได้ให้ช่วยคิดนะครับ ตอนแรกหัวข้อมันจะดูโหด ร้ายวันนี้นิดนึงนะครับ ดูเหมือนอาจจะความหวัง อย่างน้องตู่สรพัฒน์บอกว่ากุ้งดำไทย ไปได้หรือเปล่าหลังจากจีนเริ่มส่งสัญญาณผลิตเองมากขึ้นนะครับ มาเลอินเดีย เวียดนามคู่แข่งส่งไปมากขึ้น แล้วก็ดั้มราคา นั้นมีข้อมูลในโซเชียลนะนั้นผมก็เลยใส่คำว่าสดใสไปต่อได้อย่างไรนะครับ ผมจะใช้เวทีนี้ประมาณ 40 นาทีก่อนจะส่งให้ท่านอาจารย์ชลอนะครับ ส่วนสำคัญนะครับที่ผมอาจจะใช้เวลาขยาย ของมัน เพราะว่ารวบรวมสไลด์ชุดนี้เป็นในเรื่องของ demand supply นะครับ ผมเกษตรกรทุกท่านเป็นผู้ผลิต นะ เราผลิต ก็ขายได้ แต่ขายแล้วมันขาดทุนหรือกำไร นะครับ ในภาวะอย่างนี้ ผมในฐานะประธานต้องชี้ช่องให้ขายแล้วมีโอกาสทำกำไร จากเลี้ยงขาวบอกว่าขาวมันล้นราคาไม่ดีจะมาเลี้ยงกุ้งดำ มันก็ต้องมีทางออกให้นะครับเดี๋ยวลองตามสไลด์ไปดูเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ดู ผลผลิตรวมก่อนนะครับ กุ้งไทยมีไม่เยอะกุ้งกุลาดำไทยมีไม่เยอะนะครับเราก็ผลิตกันอยู่ประมาณ 20,000 ตัน บริโภคในประเทศนะครับไม่เกิน 5,000 ตัน นะครับดูกราฟนะครับกราฟที่ มี2ปีนะฮะนี่ก็กรุณาให้ทางฝ่ายวิชาการอินเทคช่วยรวบรวมจากข้อมูลกรมประมง สีน้ำเงินปี65นะครับ สีแดงเนี่ยคือปี66ก็จะเห็นนะครับว่า กราฟกุ้งกุลาดำเนี่ยขอบของเขาตอนนี้คือ5เดือน ถึง6เดือน นั้นผลผลิตจะออกเนี่ยไม่ใช่4เดือนหรือ3เดือนเหมือนกุ้งขาวนั้นเขาจะลากยาวไป5เดือน6เดือน7เดือนผมเลี้ยงกัน20ตัวโลนี่คือ8เดือน หมอเจี๊ยบอาจจะทำโคตรกุ้งปล่อยบางๆไร่ 30,000 อาจจะมี5เดือน6เดือนแต่จะเห็นว่าถ้าเราดูจากกราฟนะฮะอันนี้คือ7เดือนเรามีอยู่ประมาณร่วม10,000 ตัน นะครับนั่นก็คือมันเพิ่งขอบเดียวแค่นั้นเองอีกขอบหนึ่งปลายปีเห็นไหมกราฟของปี66หลังจากนี้นะครับทุกพื้นที่ที่เลี้ยงได้นะครับที่เลี้ยงกุ้งขาวและขาดทุน ตัดสินใจลงกุ้งดำ กราฟกำลังจะขึ้น ในขอบสุดท้ายของปีนี้คือ 5-7 เดือนนี้จะมีผลผลิตอีกราว 10,000 ตัน 10,000 ตันนี่คือถามว่ามันล้นหรือยัง นะมีทางบ้านโทรมา จะเลี้ยงกุ้งดำได้ไหมกลัวขายไม่มีที่ขาย ผมบอกว่าก็วันนี้ที่ประเมินทั้งหมดนะครับยังลงได้ เพราะเรายังมี เป้าหมายอยู่ที่ 30,000 ตันนะครับของผู้ซื้อที่ยังซื้อได้ถึง 30,000 ตันวันนี้เราทำ ก็อยู่ราว 20,000 ถึง 25,000 ตัน คำถามว่าทำไมเราเลี้ยงได้น้อยจังทำไมทำได้น้อยจัง คำตอบก็อยู่ที่ช่วงเช้าผมถามคุณมิ้วแล้วก็ทีมงานของเอ็กโซติกของอิสราเอลที่เขาทำปรับปรุงก้ามกรามผมฟังแล้วผมอึ้งนะก้ามกรามเลี้ยง4เดือนแล้ว กุ้งดำทำไมไปเลี้ยง 6 7 เดือน8 เดือนแปลกใจไหมครับ กุ้งดำอยู่กับเรามา 30-40 ปีเอ๊ะทำไมเราถอยหลังไปเรื่อย นะนั่นคือผมก็ฝากเป็นการบ้านนะครับผู้พัฒนาสายพันธุ์ว่าจริงๆเรามีสตูลน้ำลึกมีพม่า ที่นี่นะครับสทิงพระแหล่งผลิตลูกกุ้งกุลาดำ ชั้นนำของประเทศอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ มีนรงฟาร์ม NK นะครับมีแบ็กเจน นะครับมี CP ลายทองที่ส่งมาจากทาง ตะวันออกมาเพาะที่นี่ วันนี้ที่สตูลมี2รายนะครับผมก็เอาไปทดลองมีของบางสัก สตูลน้ำลึกปลอดเชื้อวางแม่ละตัว มีเบสฟาร์มของพี่สมชายเพิ่งเปิดตัวในห้องคลัสเตอร์เอาโมนาจากเวียดนามมาทำ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความหวังที่ผมคิดว่าจะมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดของสายพันธุ์กุ้งกุลาดำไทยนะครับวันนี้เรามีสายพันธุ์ทางเลือกเยอะนะครับ นะแต่สายพันธุ์นิ่งๆเนี่ย มีไม่เยอะนะมีอยู่ 3-4 ค่ายแค่นั้นเองผมอาจจะไม่ใช่อยู่ในฐานะที่ต้องไปเชียร์ค่ายใดแค่หนึ่งแต่ให้ข้อมูลในส่วนของภาพใหญ่ทั้งหมดนะครับ 10 จังหวัดหลักนะครับที่เลี้ยงกุ้งกุลาดำไทยเนี่ยก็คือ 10 จังหวัดเนี่ย ศักยภาพทำ 2,000 ตันก็ได้ นะก็คือคนที่ลงอยู่ทั้งหมดนะพังงากระบี่ชุมพรเนี่ยพังงาผมอยู่พังงานะครับผมอยู่ภูเก็ต วันนี้จากลงเดือนหนึ่ง20 ล้าน PL ขึ้นเป็น 50-60 ล้าน เพราะทุกคนรู้ว่าเขาจะขายปลายปีนะฮะเขาจะขึ้นเครื่องได้จีนเริ่มหมด นะแล้วมีห้องเย็นอยู่ในพื้นที่เยอะที่ทั้งต้มทั้งฟรีซทั้งแช่แข็งนะครับนั้นคือ10 จังหวัดเนี่ยศักยภาพก็คือ 20,000 ตัน จังหวัดที่ เลี้ยงเพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มศักยภาพของกุ้งดำไทยให้ไปที่เป้าหมาย 30,000 ตันได้ในอนาคตนะครับ สไลด์นี้ผมทำไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนที่เราตั้งคณะกรรมการระบบรางนะโดยท่าน รองอธิบดีเฉลิมชัยขณะนั้นซึ่งปัจจุบันท่านเป็นอธิบดีกรมประมงแต่ท่านก็จะเกษียณราชการแล้วอันนี้ผมก็ยังฝาก นะเพราะว่าเราอยู่ในคณะทำงานชุดเปลี่ยนผ่านนโยบายภาครัฐผมก็ฝากท่านอาจารย์ชลอฝากทุกท่านนะฮะที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนเพราะอันนี้ต้องใช้นโยบายของภาครัฐเพราะระบบรางที่ไปจีนเชื่อมต่อไปตะวันออกกลางได้ไปยุโรปได้เนี่ยมันยังติดอยู่ที่ชายแดนลาวจีนนะครับเขายังไม่เปิดด่านตรวจสอบคุณภาพสินค้าสัตว์น้ำทั้งหมดเราก็ยังผ่านตรงนั้นไม่ได้ถึงแม้เรามีกุ้งแต่มันยังผ่านด่านตรงนั้นไม่ได้นะครับอันนี้รอเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งจะมีบทบาทสำคัญนะครับ ผมสรุปเรื่องตลาดนะครับสไลด์นี้ทำแล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบทบาท ของการขายนะครับมูลค่าสูงสุดเนี่ยก็ยังเรียงลำดับตามสไลด์นี้นะครับ คือเมื่อเราเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะครับที่ผมบอก 20,000 ตันเนี่ยนะครับ วันนี้กุ้งขึ้นเครื่องไปประเทศจีนเนี่ยถ้าจีนเปิด flight บินมานะครับเหมาลำมา charter flight มาวีซ่าจีนไม่ต้องทำแล้วเนี่ยก็คือโอกาสของกุ้งไปจีนเนี่ยจะมีมากขึ้นนะที่ภูเก็ตเนี่ยถ้าเครื่องบินเหมาลำมาเราก็จะไปได้ วันหนึ่ง30 ตัน นะครับ packing house ที่นั่นมีอยู่5ราย7รายเนี่ยก็จะขึ้นไปได้ซึ่งราคาสูงสุด นะครับตัวนี้ปัจจุบันนะครับ30 ตัวคือจุดที่แย่สุดคัสเตอร์ประกาศราคาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะแล้วใช้ถึงเดือนนี้เพราะส่งสัญญาณว่านั่นคือราคาต่ำสุดแล้วที่ คิดว่าจะเป็นไปได้และเกษตรกรยอมรับได้คือ30 ตัว245 บาทนะวันนี้ นี่คือกุ้งเป็นขึ้นเครื่องนะครับแล้วมองไปในส่วนของอีกตลาดหนึ่งนะครับ นี่คือกุ้งต้ม วันนี้คือเจ้าใหญ่ที่สุดก็คือ Golden Seafood นะครับ Golden Seafood มี Contract MOU กับกลุ่มเกษตรกรรายใหญ่ ทำล่วงหน้าในการผลิตเนี่ยกว่า 2,500 ตัน และสามารถขยายตลาดกลุ่มที่เป็นพรีเมียมสี 28 บวก อีกไม่ต่ำกว่า 1,500 ตันฉะนั้นในกุ้ง แค่ห้องเย็นเดียวนะครับอันนี้ก็ขวาดไปแล้ว 20-30% ของสิ่งที่เราผลิตได้นะนั่นคือเมื่อผู้นำตลาดซื้อมากที่สุดเป็นกลุ่มพรีเมียมที่สุดเนี่ยวันนี้ผมถามราคาว่าโกลเด้นซื้อ30ตัวเท่าไหร่ก็คือ245 บาท นะกุ้งต้มกับกุ้งขึ้นเครื่องไปจีนวันนี้ rate ราคาใกล้เคียงกันนะครับแต่หลังจากนี้กุ้งที่ขึ้นเครื่องไปจีนราคาจะค่อยๆขยับขึ้นเพราะจะเป็น season ฤดูกาลที่ขึ้นเครื่องไปจีนเนี่ยมีโอกาสมากที่สุดนะครับ ส่วนตลาดสำคัญตอนนี้คือทุกคน ก็มองตลาดในประเทศนะโดยเฉพาะกุ้งขาว ผมต้นเดือนไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับไปร่วมกับทางกรมการค้าภายในที่ให้ตลาดที่ปิ้งย่างกลางกรุงผมก็เอากุ้งกุลาดำไปโชว์นะครับแต่ กุ้งขาววันนั้น20ตัวถึง25ตัวขาย200กว่าบาท ผมเอากุ้งดำไปโชว์เนี่ย31ถึง40ตัวเราขาย250บาทเห็นไหม ฉะนั้นเวลาถ้าเราต้องไปแข่งราคากันเอง ความเป็นกุ้งเนี่ย กุ้งกุลาดำต้อง ดึงของตัวเองออกมาในตลาดที่เหมาะสมนะครับนั้นผมมองว่า วันที่เราทำตลาดในประเทศนะครับวันนี้เราจะเห็นแบรนด์ของเกษตรกร นะท่านประธานชมรมพี่สมพรมีกุ้งไฮโซแล้วใช่ไหมฮะ หมอเจี๊ยบมีโคตรกุ้ง หมอเจี๊ยบฉีกไปเป็นโคตรกุ้งเลย super jumbo size เลย8 ถึง 12 ตัวโลของผมทำ Sweet Tiger 20 ถึง 30 ตัวอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ เป็นตลาดในประเทศที่มีโอกาสสำหรับคนที่สร้างนะสร้างแบรนด์ของตัวเองไว้นะและหาช่องทางที่เราจะขายให้ได้ในราคาที่เราต้องการนะครับ นี่คือตัวอย่าง ผมอาจจะให้ดู เรื่องราคาที่น้องตู่บอกว่าให้เราไปขายกันทั่วประเทศนี่นะ วันนี้ที่เราคุยอันนี้ตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงแต่นี่กลุ่มสินค้าที่ ผมทำเองที่ฟาร์มระดับฟาร์มได้โดยไม่ต้องจ้างห้องเย็นนะครับ บางส่วนนะท่านบนเนี่ยเป็นที่เราจ้างห้องเย็น ส่วนกุ้งแกะนะครับกุ้งที่เราทำซอสหม่าล่าหรือกุ้งโอโซนสลิไอเนี่ยคือเราสามารถพัฒนาสินค้าเหล่านี้ในระดับฟาร์มของเราได้อันนี้คือตลาดในประเทศที่เป็นหนึ่งรูปแบบนะครับที่เกษตรกร มีโอกาสที่มีความพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะครับ ตัวแช่แข็งนะครับตอนนี้คือผมทราบว่ามีห้องเย็นหลายห้องเย็นเนี่ยรับซื้ออยู่นะครับวันนี้ในพื้นที่เรามีปิติซีฟู้ดนะครับ มีหลีเฮง มีโชติวัฒน์ แล้วก็มี TIS ที่ตังหรือเต็มซีฟู้ดที่รับซื้ออยู่นะปีที่แล้วเนี่ย ดูแล้วผู้ซื้อผู้เล่นน้อยแต่ปีนี้เนี่ยในพื้นที่นี้มีเพิ่มขึ้น 3-4 เจ้านะครับแล้วผมมองว่าในตลาดอย่างผมเคยรับสาย บางฟี่อาหารทะเล นะก็เข้าไปหากุ้งถึงภูเก็ตแต่ใช้ไซส์ใหญ่ตัวนี้คือทำตลาดในประเทศนะนั้นกลุ่มพวกนี้นะครับจะมีโอกาสที่ผู้เล่นมากขึ้นนะครับ นี่คือเป้าหมายที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า วันนี้ทุกคน ที่ถามว่ากุ้งดำจะรับได้เท่าไหร่ตอนนี้คือที่ทำแผนไว้นะครับที่เป็นภาพใหญ่ ที่เรามองว่าศักยภาพผู้ซื้อเรามีอยู่ประมาณนี้นะครับลูกกุ้งเรามีความสามารถอยู่เท่านี้ตอนนี้คือ 30,000 ตันเป็นไปได้ นะวันนี้ก็คือยังไม่ล้นสำหรับกุ้งกุลาดำนะครับ คือตัวใหญ่ไม่พอขาย นะตัวที่สี 28 ยังมีคนทำได้ไม่พอกับที่ห้องเย็นมีความต้องการนะครับ ภาพใหญ่อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแผนที่ยุทธศาสตร์นี้ไม่เปลี่ยน นะครับ กลุ่มที่เป็นหลักก็ยังอยู่ในฝั่งอันดามันนะครับเพราะว่าผู้ซื้อมีจำนวนครบทุกตลาดนะครับ มีทั้งกุ้งเป็นกุ้งขึ้นเครื่องกุ้งแช่แข็งกุ้งต้มนะครับนั่นก็คือกลุ่มอันดามันนะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยก็จะเป็นผู้ผลิตหลักที่มีศักยภาพเกิน 50% ของตลาดในการผลิตทั้งประเทศนะครับ อันนี้คือสไลด์สรุปทั้งหมดเลยนะครับที่ผม ทำและโดย ใช้ข้อมูลที่ เรามีณปัจจุบันนะครับว่าเมื่อเราเลี้ยงกุ้งดำแล้วเราจะขายไปที่ไหนนะนี่คือติดตามในเอกสารที่ผมเผยแพร่ในกลุ่มคลัสเตอร์ได้เลยนะครับแล้วก็ผมเน้นไว้ว่าคือ3ตลาดเนี่ยครับกุ้งเป็น กุ้งต้มนะครับ กุ้งเป็นดิบพรีเมียมเป็นตัวที่ทำราคาได้ แล้วถ้าเลี้ยงแล้วขาย3ตัวนี้คือมีกำไร นะครับแต่ถ้าเราทำไซส์เล็กไปขายกุ้งดองจับตายนั้นคือ โอกาสขาดทุนสูงมากนะครับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ที่เพิ่มมาเพราะตอนนั้นคือ ที่ผมทำเสนอคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านบอกว่าถ้าห้องเย็นลงมาช่วยนะครับ ตอนที่กุ้งขาวเรามันมีปัญหานะครับแล้วถ้าตัวเนี้ยกุ้งดำมันเพิ่มมาอีกปีละ 5,000 ตัน ห้องเย็นช่วยได้ไหมเอาไปแกะแปรรูปเพิ่มมูลค่านะครับเป็นกุ้งที่พร้อมรับประทานหรือพร้อม cooking เช่น ชุบแป้งทอดนะครับหรือสามารถจะไปผ่าหลังไว้หางนะครับซึ่งมีโอกาสที่ส่วน 5,000 ตันเนี่ยนะห้องเย็นจะเข้าไปช่วยแปรรูปได้ นี่คือแผนในอนาคตว่าถ้าเราเลี้ยงกุ้งดำมากๆนะครับถ้าห้องเย็นเขาไม่เอาไปแปรรูป ในส่วนสินค้าเนี้ยเราก็จะมีปัญหาในเรื่องการขายนะครับ อันนี้คือเรื่องของกุ้งต้มนะครับ ทางโกเบสฟังของ พี่พิพัฒน์เมื่อก่อนช่วงเที่ยงนะนั่นก็จะเห็นว่า วันนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาอุปสรรคในการทำสีนะครับจะเห็นว่าสี 29 30 32 คือกลุ่มสีแดง เกิดได้จากการใช้อาหารเร่งสี นะตอนนี้คือทั่วไปจะใช้กันประมาณ1เดือน แดงทั้งเปลือกแดงทั้งเนื้อนะครับอันนี้คือ ต้มแล้วคือเป็นกุ้งสีพรีเมียม ตัวนี้ตลาดที่ผมบอกอย่างยกตัวอย่างโกลเด้นเนี่ยคือ 2,500 ตัน รายเดียวนะครับที่ contact กับฟาร์มขนาดใหญ่ใน 3-4 จังหวัดที่ผมอยู่นะครับ ตัวนี้คือที่ผมสรุปมานะครับว่าปัจจุบัน เราควรจะผลิตกุ้งกุลาดำไซส์ไหนนะครับ นี่ผมสรุปมาเป็น 4-5 ไซส์นะครับ ไซส์แรกนะครับเป็น 8-15 ตัวโลนะครับอันนี้คือที่ผมยกตัวอย่างที่หมอเจี๊ยบทำอยู่ ถามว่าไซส์นี้ เกษตรกร100รายจะทำได้สักกี่รายก็ถ้าเลี้ยงในระบบ ฟาร์มปกติก็คือไม่เยอะนะครับเพราะใช้เวลาเลี้ยงในระบบที่ผมบอกผมเคยทดลองเลี้ยงไซส์นี้คือประมาณ 7-8 เดือน 7-8 เดือนนะฮะแต่ ราคาที่เราขายนะครับก็คือไม่ต่ำกว่า500 บาท ผมทราบว่าวันนี้หมอเจี๊ยบเองน่าจะขายอยู่ประมาณ500 บาท นะจากการปรับระบบเปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่อาจจะเลี้ยงแล้วย้ายหรือลงบางตั้งแต่ต้นไร่ละ 30,000 ตัวนะตลาดตรงนี้มีความต้องการใช้อยู่ปีหนึ่งประมาณ 2,000 ตัน นะครับวันนี้ก็ยังมีคนหาอยู่ตลอด ที่ภูเก็ตนะครับช่วงมรสุมกุ้งทะเลเข้าไม่ได้8-12 ตัวมีไหมเขาก็โทรมาถาม แต่เราทำไม่ได้ไงฮะฟาร์มเลี้ยงเนี่ยโอกาสที่จะผลิตตรงนี้มีไม่เยอะนะครับ อ๋อมีไซส์ที่2เนี่ยลืมไซส์นี้นะครับ16 ถึง 25ตรงนี้คือพังงามีคนทำไซส์นี้อยู่เยอะนะครับตัวนี้ก็คือขาย share market อยู่ประมาณ 5,000 ตันปีหนึ่งนะครับ ราคาไซส์นี้ก็ไม่ต่ำกว่า350 บาทณปัจจุบัน ไซส์ต่อไปเป็น26 ถึง 40 ตัวนะครับอันนี้ก็คือมีความต้องการอยู่ 50% ของตลาดตัวเลขนี้ผมใช้จาก 20,000 ตันนะครับก็แปลว่า ตัวนี้อยู่ประมาณ 10,000 ตันเป็นไซส์ฮอตที่สุดคือ26 ถึง 40 ตัว ตัวนี้คือผู้พัฒนาสายพันธุ์นะใช้ตัวเลขนี้สำหรับวางแผน ไซส์ของตัวเองได้ถ้าใครทำกุ้งได้นิ่งที่สุดแล้วออกไซส์นี้ก็คือ มีสัดส่วนของการใช้นะครับและผลิตมากที่สุดนะครับวันนี้ราคา26 40 ตัว 40 ตัววันนี้นะครับถ้าขายต้มได้ก็ไม่ต่ำกว่า185ถ้าเป็น feed ก็คือ175ถึง180 บาท นะครับ26 ตัววันนี้ก็คือประมาณ300 บาทนะครับ ไซส์สุดท้ายนะครับ41ถึง60นะครับอยู่ประมาณ 20% นะราวๆ 5,000 ตันตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นไซส์ที่ถือว่าเล็กที่สุดของกุ้งกุลาดำนะครับ เล็กกว่านี้ไม่มีราคาไม่มีกำไรนะครับนั่นคือช่วงไซส์เล็กสุดที่รับได้ในตลาดวันนี้ TRS ที่ซื้ออยู่อาจจะมีต้มซอสญี่ปุ่นนะครับก็160-170 บาทก็คือไซส์ ไม่เล็กกว่า60ตัวนะครับซึ่งมีปริมาณการใช้ไม่ได้มากนะครับ นะครับคือสรุปมาเป็นกราฟนะครับอยู่ในช่วงนี้ นะให้เห็นเป็นภาพนะครับว่า วันนี้จะเลี้ยงกุ้งกุลาดำเราควรจะอยู่ เรามองตัวเองว่าเราจะผลิต ไปที่ไซส์ไหนนั้นถ้าทุกคนเลี้ยงจะไปจับไซส์100นะครับขาดทุนครับ70ตัวขาดทุน60ตัวนี่ก็กำไรไม่เยอะนะอันนี้ฝากเป็นการบ้านสำคัญ นี่คือวงกราฟนี้คือที่ 20,000 ตันนะที่ผมทำ share market ไว้ครับ นะนี่เป็นบทสรุปนะครับที่ทำสรุปมาอีก 2-3 สไลด์นะครับวันนี้จีนนะครับเราถือว่าเป็นคู่ค้าสำคัญของกุ้งกุลาดำ เขาก็นำเข้ากุ้งเราไปแค่ 3% ถ้าในมองมุมบวกก็คือน่าจะเติบโตได้นะครับแต่สัญญาณส่วนหนึ่งก็คือ จีนเองก็มีการส่งเสริมการผลิตในช่วงโควิดนะต้องการให้ตัวเองเนี่ยผลิตอาหารได้นะประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงก็วางนโยบาย ให้งบลงทุนภาคเอกชน เพื่อผลิตอาหารเลี้ยงประชากรของตัวเองได้แต่สิ่งที่สำคัญนะกุ้งกุลาดำไทยเนี่ยยังมีความต้องการที่ผมฉายไปก่อนหน้านี้คือเรื่องสีนะครับเรื่องรสชาติและไซส์บางไซส์ที่จีนทำไม่ได้ตัวนี้ก็คือเป็นโอกาสที่เรายังมองว่าจีนเนี่ย ยังสามารถเอากุ้งดำของเราไปได้ถึงแม้มีข้อมูลนะครับว่าจีนผลิตได้เองแสนกว่าตัน แต่ตัวเลขที่เขาบริโภค มันเกินกว่านั้น3เท่านะครับนั่นคือเขายังต้องการกุ้งกุลาดำเข้าไปบริโภคเนี่ย มากอยู่นะเป้าหมายหนึ่งถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับก็ปรับการเลี้ยงและระบบให้เหมาะสมนะเพื่อขายในตลาดที่มีราคา นะครับ นะสรุปทิศทางนะครับเดี๋ยวขยับนิดนึง นะผมสรุปมาในปี67นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับจับคู่ทันสัญญานะครับข้อที่1ผลิตล่วงหน้านะครับตอนนี้ก็คือ MOU ของแต่ละห้องเย็นเนี่ยเขาก็มีอยู่นะครับ วางแผนการเลี้ยงให้ได้ไซส์คุณภาพตามตลาด ที่มีกำไรนะครับอันที่3เลือกสายพันธุ์กุ้งที่ปลอดเชื้อแคแกน วันนี้เราเจอปัญหาเชื้อแคแกนในหลายสายพันธุ์ นั่นคือกรณีถ้าเราจะเลี้ยงนะครับช่วยซื้อกุ้งใน white list ที่กรมประมงตรวจ หรือช่วยคุยกับ hatchery ฝ่ายผลิตของเราตรวจให้เราทุกล็อตตรวจ 100% ได้ไหมนะฮะอย่าให้มีปัญหาตัวแคแกนดวงขาวไปโผล่ที่ปลายทางนะครับ ข้อที่4นะฮะเรื่องต้นทุนนะครับ ตอนนี้ก็คือกุ้งดำเนี่ย ถ้าเราลงไร่ 30,000 นะครับถึงไร่ละ 200,000 นะการวางแผนการจัดการเนี่ย ในระบบการเลี้ยงเกษตรกรหลายท่านเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วอย่างผมลงทุกสายนะครับ เราก็จะรู้ว่าพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับสายนี้ใช้ auto feed ได้สายนี้ ยังกินพื้นอยู่นะครับควรจะลงให้เหมาะสมนะครับสุดท้าย อย่าแทงสวนถ้าไม่มีตลาดรองรับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ฝากนะครับวันนี้ ในรูปนี้นะครับเป็นกุ้งที่ผมส่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะมีที่ตัวนี้นะครับเป็นกุ้งที่เราใช้โอโซน slurry ice ตัวนี้ดองเข้าไปอันนี้เราไปส่งร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับก็จะมี ที่เป็นทิศทางที่ตลาดที่เรามองว่าทานดิบได้อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมตลาดในประเทศนะครับส่วน ที่ทำ Black Tiger นั้นเราส่งกุ้งไปขายที่ยุโรปผมก็ทำ contract ของห้องเย็นเช่นกลุ่มของเล้งซีฟู้ดนะนี่ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยว่าการปรับตัวนะครับของเกษตรกรและรู้เท่าทันตลาดจะเป็นส่วนสำคัญนะที่อยากฝากไว้ว่าก่อนจะลงกุ้งดำนะฮะลองดู5ข้อนี้ ถ้าเราทำได้เรามีความพร้อม เลี้ยงได้ครับเราจะไม่ขาดทุนนะกุ้งขาววันนี้เราก็หนักถ้าเราหนีมากุ้งดำ แล้วเราขาดทุนอีกผมว่าเป็นเรื่องที่ ในฐานะที่เราทำคลัสเตอร์มา ก็เสียดายถ้าไม่ได้บอกกล่าวกันนะครับ โอเคครับนะครับของผมนี่คือเดี๋ยวอาจจะมีท่านจะชะลอที่ท่านก็ เป็นคนหนึ่งที่ให้ทุนเรื่องสนับสนุนเรื่องโอโซน slurry ice ผมทิ้งเรื่องโอโซน slurry ice ไว้แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่า คลัสเตอร์จะประชุมใหญ่นะครับน่าจะเดือนตุลานะครับเดี๋ยวสรุปวันอีกทีหนึ่ง ก็จะเชิญอาจารย์ที่ทำวิจัยเรื่องน้ำแข็งตัวนี้นะครับและเชิญเชฟมาเปรียบเทียบให้เห็นว่านวัตกรรมตัวนี้จะช่วยสนับสนุนกุ้งกุลาดำ ในประเทศหรือกุ้งดำเกรดที่เราจะขายเป็น premium grade ได้อย่างไรนะวันนั้นผมคุยกับห้องเย็นโกลเด้นนะครับว่าถ้าเอาโอโซน slurry ice ไปน็อก ตอนนี้เขาขนกุ้งเป็นไปคันหนึ่งสมมติ200กว่าโลแต่ถ้าขนด้วยตัวนี้ไปอาจจะได้มาก3เท่า แล้วก่อนไปต้มหน้าโรงงานเขาจะปรับอุณหภูมิลงมาก่อน0 องศา นะถ้าเราขนแบบเป็นไปแต่เอาตัวนี้ไปน็อกก่อนต้ม มันจะ-2เลยฮะ1ได้รสชาติได้สีนะตัวโอโซนช่วยทำความสะอาดกุ้งตัวนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เปิดประเด็นไว้นะครับแล้ว เดือนตุลาผมอาจจะมีการประชาสัมพันธ์ในห้องคลัสเตอร์นะครับท่านใดสนใจเนี่ย ก็ลองไปร่วมรับฟังนะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการ แพ็คและขนส่งกุ้งนะครับแทนที่เราจะใช้น้ำแข็งจืดธรรมดานะจะมีน้ำแข็งโอโซน slurry ice ตัวนี้เข้ามาเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกนะครับ โอเคครับของผม ภาพรวมนะครับก็คงฝากทุกท่านไว้นะครับแล้วก็ สุดท้ายที่ผมอยากจะฝากทางเกษตรกรทางฝั่งนี้นะครับ ที่ผมเน้นย้ำที่นี่คือแหล่งผลิตกุ้งลูกพันธุ์กุ้งกุลาดำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กุ้งที่ผมเลี้ยงที่พังงาภูเก็ตก็สั่งจากทางนี้เป็นหลัก แต่ที่นี่อาจจะเลี้ยงกุ้งกุลาดำไม่เยอะ เพราะสาเหตุคือตลาด หรือปริมาณกุ้งเราอาจจะมีไม่ถึง4 ตัน ซึ่งผู้ซื้อเขาไม่ไปซื้อ อย่างผมถ้าจะขายโกลเด้นตอนนี้โกลเด้นขอ6 ตันนะครับ ที่พังงาระนองต้องมี6 ตันโกลเด้นจะไปจับ นั้นแปลว่าถ้าเรามี3 ตันก็ต้องมี2 บ่อ ทางนี้เขาขอ4 ตันเองนะพี่สมพรของผม6 ตัน ถ้ากรณีเราจะขายกุ้งต้มฉะนั้น มี key ที่สำเร็จแล้วนะครับ ที่นี่ผมก็เช็คข่าวมาแล้ว มีคนที่เลี้ยงติดต่อกัน3รุ่น ประสบความสำเร็จ แต่เขามี100กว่าตันไงฮะในการจับต่อรอบ แล้วก็จับที่ 40 ตัวด้วยนะฮะเลี้ยง 90 กว่าวันเลี้ยงจับ 40 ตัว ขายให้เต็มซีฟู้ดนะเข้าไปที่โชติวัฒน์หรือไปที่ TRS ที่ตัง กิโลหนึ่งผมเช็คราคาไม่ต่ำกว่า180 บาท 95 วันขาย 180 บาท กุ้ง 1 ล้านตัวเขาได้ 14 ตัน solution นี้ก็เป็นโมเดลหนึ่งนะในพื้นที่นี้ที่สำเร็จ แต่ที่บอกหนึ่งเขามีปริมาณเนี่ยครับเขามี volume ถึง100กว่าตัน ส่วนที่สองก็คือถ้าเราไปเลี้ยงกันบ่อสองบ่อแล้วเราไม่รวมกลุ่มกัน เราขายยาก ก็จะกลับไปเหมือนที่พี่สมพรบอกนะ มี2 ตันเขาไม่มาซื้อ แล้วรอบนั้นโตช้ากันอีกด้วย โตช้าเหมือนกุ้งก้ามกรามยุคนู้นเลยเลี้ยง7 เดือน นะอันนั้นโอกาสของกุ้งกุลาดำนะครับ รวมกลุ่มนะครับ แชร์ข้อมูลกัน ผมโชคดีที่มันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเมืองหลวงของกุ้งกุลาดำ ทุกอย่างมันก็ง่าย นะวันนี้ พอเราจะลงกัน เราก็แทงสวนกันหมดเลย แต่แทงสวนในพื้นที่ที่มีตลาดเนี้ย ที่บอกพังงาลงไป3 เดือนนี้นะไม่ต่ำกว่า200 ล้าน PL พังงาภูเก็ต ที่นู่นทำกัน1 ล้านเนี่ยประมาณ 17 ตันนะลงไป1 ล้านจะได้ 17 ตัน คนที่ทำ20 ตัวโลเลี้ยง8 เดือน 7 เดือนเนี่ยจะได้ 22 ตัน ทางนี้ลง1 ล้านจับไซส์เล็กคือ 40 ตัวได้ 10 กว่าตัน พังงาภูเก็ต พาเชียนย้ายบ่อ1 ล้าน PL เอาไปได้ 20 กว่าตัน นะแล้วไปปิดบ่อขายที่ 20 กว่าตัวนะครับอันนั้นฝาก โอกาสนะครับมีอยู่ในทุกปัญหานะครับ ผมเป็นส่วนหนึ่งที่นำเสนอภาพใหญ่และก็ช่วยประสานในข้อติดขัดนะครับ ทางนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ฝากทางชมรม นะครับ แล้วก็มีพี่สมพร ท่านก็อยู่ในห้องของตลาดกุ้งกุลาดำอยู่แล้วพี่ฝากพี่สมพรด้วย เรามีอะไรก็คุยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็ฝากท่านอาจารย์ชลอช่วย คอมเมนต์แนะนำในส่วนของทิศทางกุ้งกุลาดำต่อนะครับ